โอเคครับก็สวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับอยู่กับผมนะฮะ sukieman ครับเราอยู่ในเกม Crystal of Atlan อีกแล้วนะครับก็วันนี้นะครับเราจะมาทำการบอกจุดครับเมืองต่อไปนะฮะก็คือตัวของกล่องนะครับ location card แล้วก็กล่องทองนั่นเองนะครับวันนี้นะครับอยู่กับเมือง Wonderland นะฮะก็คือสวนสนุกนั่นเองนะครับก็จะมี loot ยังไงมีผัดยังไงก็เดี๋ยวไปดูกันนะครับ Pay to Win Top Up บริการเติมเกม ราคาถูกสะดวก 24 ชั่วโมง ที่สำคัญปลอดภัยแน่นอนครับ สามารถกดลิงก์ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ใช้บริการแล้วนะครับ อย่าลืมกดใช้โค้ดด้วยนะครับ SKM1 เพื่อเป็นการสนับสนุนช่อง sukieman นะครับ ฝากด้วยนะครับ Pay to Win Top Up ครับ โอเคครับ ก็อันแรกเลยนะครับ เราจะมาที่เมือง Wonderland เนาะก็เป็นสวนสนุกนะครับ ใครที่มาไม่เป็นก็ตามนี้นะครับแผนที่โลกนะครับ ตัวแดนมหัศจรรย์ตัวนี้นะครับ ตรงนี้เนาะ warp มานะครับเราจะอยู่ตรงนี้นะครับให้เราเดินกลับมาด้านหลังนิดนึงนะครับ มันจะมีตัวของจุดถ่ายภาพอยู่ตรงนี้นะครับใกล้ๆนะครับ ตรงนี้จุดหนึ่งนะครับ อันนี้จุดหนึ่งเนาะนะครับ หลังจากนั้นนะครับให้เราเดินขึ้นไปนะครับตรงตัวเลยนะครับ ตรงไปเรื่อยนะครับ มันจะมีตรงนี้นะครับ เป็นจุดถ่ายภาพอีกจุดหนึ่งนะฮะแถวๆนี้นะครับแถวๆนี้อีกจุดหนึ่งนะครับ มันจะถ่ายน้ำพุนะฮะโอเคนะครับ ก็ต่อไปนะครับ มันจะมีเดินตรงนี้นะครับ เดินไปเรื่อยๆนะครับ เดินไปเรื่อยๆทางขวานะครับนี่แล้วก็ออกตรงนี้ หลังจากเข้ามานะครับเลี้ยวขวานะครับ ให้มาคุยกับตัวละครตัวตลกตัวนี้นะครับ ให้เราคุยตามนี้เลยนะครับ คุยตามนี้เลยนะพร้อมแล้วนะครับ อันนี้นะครับให้เราdirector ตัวนี้นะครับผอ.นะครับผอ.นะครับคำตอบต่อไปนะครับ เป็นตัวของอันเดรนะครับอันเดรนะครับ แล้วก็อันแรกครับนครสัตว์นะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับ มันจะเป็นนิรันดร์นะครับ ตัวนี้แล้วก็สุดท้ายเป็นอันนี้ฮะโรงละครเที่ยงคืนนะครับโอเคนะครับแล้วมันก็จะเปิดประตูตรงนี้ให้เรานะฮะแล้วก็เดินเข้าไปนะครับโอเคเดินเข้าไปปุ๊บมันก็จะมีกล่องตัวนี้ออกมานะครับนี่แล้วก็ได้ของนะครับ ตรงนี้นะครับแล้วก็เดินวนมาตรงนี้นิดนึงนะฮะหลังเสาจะมีจุดการ์ดนะครับ1จุดนะฮะแล้วก็เดินกลับนะครับ เดินกลับไปทางเดิมนะครับ มันจะมีตัวนี้ใช่ไหมเราก็เดินไปนะครับ ตรงนี้นะครับ ให้เราเล็งตรงนู้นดีๆนะครับเนี่ยไอ้ที่มันลอยขึ้นตรงนี้นะเล็งดีๆนะฮะแล้วค่อยโดดขึ้นไปนะครับ ตรงนี้นะครับคือตรงนี้นะครับนี่ตรงนี้นะครับ หลังคานะครับ จุดการ์ดจุดที่2นะฮะหลังคาตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้มาพอดีนะครับ ไปตรงนี้เลยนะครับ ขึ้นไปตกมาละโดดใหม่นะฮะ3ทีนะฮะ1 2โอเคได้สวยนะครับ แล้วเราก็รอครับ รอก่อนนะฮะเห็นอันนี้นะก็ขึ้นไปอันนี้นะครับ ขึ้นไปนะครับแล้วมันก็จะขึ้นไปบนหอคอยนะครับด้านบน นะครับ นี่อันนี้มีกล่องอันหนึ่งเนาะกล่องทองนะครับ เสร็จแล้วนะครับให้เราโดดลงไปข้างล่างนะครับ โดดไปเลยนะครับตรงต้นไม้นะครับนี่จุดนี้นะครับเสาไฟตรงนี้ มีจุดการ์ดนะครับ การ์ดกลไกนะแล้วก็โดดลงมาฮะแล้วก็จะมีกล่องตรงนี้อันหนึ่งเนาะตรงนี้นะครับแล้วก็เดินกลับไปครับย้อนกลับไปขึ้นตรงบันไดตรงนี้ นะครับตรงนี้ก็จะมีตัวของฟรีบอสนะฮะแล้วก็ตรงนี้จะมี photo นะจุดถ่ายภาพนะฮะตรงนี้อีกจุดหนึ่งนะครับตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็เดินตรงนี้นะครับ นี่เดินมาหลังม้าหมุนนะฮะมีการ์ดนะครับแล้วก็เดินกลับ เดินลงมาเรื่อยๆนะครับมันจะมีด้านล่างตรงนี้เนาะอันหนึ่งนะครับการ์ดนะฮะ การ์ดเก็บการ์ดข้างๆบันไดแล้วก็เดินตรงนี้ครับ มาข้างหลังนะครับ มีการ์ดนะฮะตีการ์ด2ตัวนะครับ ตัวเปิดนะฮะมีการ์ดไม่ใช่การ์ดนะฮะเป็นกล่องเป็นกล่องทองนะครับ โอเคนะครับหลังจากนั้นก็เดินกลับขึ้นไปนะครับ เดินกลับขึ้นไปนะครับเดินออกประตูไปนะครับ มาถึงตรงนี้นะครับต้นไม้อธิษฐานเราก็ ไปครับเดินตรงไปเรื่อยๆนะครับออกขวา นะฮะประตูเปิดตรงนี้เป็นฟิลเนาะ ขึ้นไปนะครับ ออกซ้ายนะครับมันจะมีตัวของ นี่นะฮะด้านบนเป็นผ้าใบนะครับด้านบนเก็บการ์ดนะครับแล้วโดดขึ้นไป พอโดดขึ้นมานะครับมันก็จะอยู่ตรงนี้นะครับนี่ เดินตรงมานะครับ นี่อีกการ์ดหนึ่งนะครับ ตรงนี้นะครับ พอเก็บได้ครับแล้วก็ลงไปข้างล่างนะครับมันจะมีกล่องด้านล่างตัวนี้นะครับ นี่ เท่าไหร่แล้วเนี่ย จำไม่ได้นะฮะย้อนดูเอาแล้วกันนะ แล้วก็เดินกลับมาครับ เดินกลับ โอเค พอเรา ตรงนี้ใช่ไหมมันจะมีมอนใช่ไหมเราก็จะตรงนู้นฮะเห็นปะแบบๆนะครับเราก็เดินลงไปนะ เอาใหม่โดดใหม่นะฮะ นี่ตรงนี้นะครับ โอเคตรงนี้การ์ดอีกหนึ่งอันนะครับ ทีนี้นะครับพอเราเก็บตรงนู้นเสร็จใช่ไหมเราก็กระโดดตกก็ได้นะครับหรือจะโดดตามหมวกก็ได้นะครับแล้วก็มาตรงนี้ครับ เดินลงง่ายกว่านะฮะ ตรงนี้นะครับ กระโดดไปเลยนะครับ มันจะมีการ์ดตรงนี้อีกอันหนึ่งนะฮะ ตรงพืชตรงนี้ตรงหญ้าตรงนี้นะครับ เก็บเสร็จ เก็บการ์ดแล้วกัน <laughs> เดินวนไปครับเดินวนขึ้นไปข้างบนนะครับเข้าประตูวังตรงนี้นะฮะเข้าประตูวังตรงนี้นะครับ เข้าห้องโถงนะครับ แล้วตรงนี้นะครับก็จะมี teleport กับจุด spot ถ่ายรูปนั่นเองนะครับก็ถ่ายได้นะครับ แล้วก็ออกซ้ายครับเดินออกซ้าย เข้าตรงนี้บันไดตรงนี้ขึ้นไปเรื่อยนะครับ ตรงนี้จะมี photo spot เนาะก็เป็นถ่ายรูปเหมือนเดิมนะครับถ่ายรูปได้ตรงนี้นะครับ นี่แล้วข้างขวานะมีมอนนะก็เราก็เคลียร์ไปก่อนนะแล้วก็จะมีการ์ดตรงนี้ฮะ เราตีเสร็จใช่ไหมที่กล่องมันจะแตกเนาะก็จะมีการ์ดอยู่ใต้นี้นะฮะ แล้วก็เดินไปเรื่อยครับเดินทะลุเข้าไป แล้วก็ทางขวานะครับ นี่ตรงนี้นะครับ ตรงกล่องตรงนี้นะฮะจะมีการ์ดอีกอันหนึ่งนะครับ มอนเยอะนิดนึงนะเคลียร์มอนก็ได้ นะครับตรงนี้พลิกขึ้นมาเก็บขึ้นมา แล้วก็ขวานะครับเดินไปข้างบนนะฮะออกขวา นะครับ โอ้ยมอนเยอะ นะฮะแล้วก็เดินออกมาทางนี้นะฮะทางขวา นะครับ ตรงนี้มี การ์ดนะฮะแล้วก็มีกล่องอันหนึ่ง ตรงนี้นะครับ เดินกลับนะครับเดินกลับ ขึ้นไปตรงนี้นะครับ ฟิวบอสตรงนี้แล้วก็มีจุดถ่ายภาพนะครับตรงนี้ นะครับท้าทายได้นะครับแล้วก็ด้านบนเป็นตัวของ teleport เนาะ teleport ตัวนี้เปิดได้นะครับแล้วก็ด้านล่างตัวนี้ teleport นะฮะ นี่ตีตรงนี้นะครับแล้วก็มีการ์ดโผล่ขึ้นมานะครับ โอเคตรงนี้ก็น่าจะหมดแล้วเดี๋ยวขึ้นไปด้านบนนะครับ ไป นี่หลังนี้ตรงนี้นะครับ นี่ ปั๊บมีการ์ดอีกอันหนึ่งใช่ไหมแล้วก็เดินไปอีกนะครับ น่าจะหมดแล้วไหม อ่ะเดินตรงไปก่อนนะครับเดินตรงไปก่อน เดินตรงไปนะครับแล้วก็ขึ้นไปด้านบนนะฮะ เนี่ยออกซ้ายขึ้นด้านบนตรงนี้นะครับ จะมีการ์ดอีกอันหนึ่งนะครับเครื่องจักรตรงนี้ หลังจากนั้นครับให้เข้ากำแพงแตกตรงนี้ไปนะครับดูกำแพงแตกตรงนี้นะ แล้วก็เดินนิดนึง นะครับนี่ข้างๆบันไดนะครับ หยิบการ์ดขึ้นมา โอเคนะครับหลังจากนั้น ขึ้นไปด้านบนนะครับ เข้าตามทางไปเลยนะ อันนี้มันจะเป็นเหมือน แมปที่เราเคลียร์เนาะเราก็เดินไปเรื่อยนะครับ พอเข้ามานะครับมันจะอยู่แถวๆนี้อันนึง ตรงนี้นะครับนี่เข้ามาเลี้ยวขวานะครับก็จะมีการ์ดอันหนึ่งตรงนี้นะครับนี่เข้ามาปุ๊บเลี้ยวขวาเจอตรงนี้อันหนึ่งนะครับ หลังจากนั้นก็เปิด teleport ให้เรียบร้อยนะครับลงไปข้างล่าง ขึ้นไปขึ้นลิฟต์ไปนะครับ พอออกมานะครับ ออกขวานะครับมีอันหนึ่งตรงนี้นะครับ แล้วก็ออกซ้ายครับ มีกล่องตรงนี้อันหนึ่งนะครับ แล้วก็มี spot ถ่ายรูปนะครับตรงนี้ นี่ตรงที่ผ่านมานะครับตรงนี้เลยเนาะ หลังจากนั้นนะครับก็เดินไปเรื่อยๆนะครับเดินตามทางไปเรื่อยๆนะครับ เดินไปเรื่อยนะครับ เดี๋ยวมันไปเรื่อยนะครับแล้วก็ขึ้นตามทางไปเลยนะครับตามทางไปเรื่อยนะครับเอาขวานี่ตรงนี้นะครับ ตรงรั้วตรงนี้นะครับมีการ์ดหนึ่ง ไปแล้วก็เดินขึ้นไปครับ ขึ้นไปเรื่อยๆขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ขึ้นมานะครับมี teleport นะครับแล้วก็จุดถ่ายรูปตรงนี้ นะครับมองไปตรงนี้เนาะ อันนี้ก็น่าจะหมดละมั้งน่าจะนะน่าจะหมดนะครับแล้วก็ข้างบนเป็น field boss เนาะ ทีนี้ก็กลับไปแลกนะครับที่เมืองเดิมเนาะเมืองที่เมืองไลท์นะครับเดี๋ยวเรา teleport ไปนะครับ ไม่มั่นใจว่าครบไหมนะน่าจะเกือบครบแหละนะครับแล้วก็ มาดูเมืองไลท์ครับ นี่แลกการ์ดครับ การ์ดกลไกนะ19นะครับขาด1ชิ้น นะครับขาด1ชิ้นแล้วก็แลกไปก่อนเอาสูตรอาหารเหมือนเดิมนะครับ ก็นี้นะครับ ขาดชิ้นหนึ่งนะครับ เดี๋ยวไปหาให้นะฮะอันนี้น่าจะ ตกหล่นตรงไหนสักอย่างเดี๋ยวไปหาให้นะครับอันนี้ก็หมดแล้วนะครับเมืองกลไกของ แดนสวนสนุกนะครับ Wonderland นั่นเองนะครับก็เดี๋ยวคลิปหน้านะครับจะเป็นเมืองพวกนี้นะครับอีก2เมืองเนาะน่าจะหมดแล้วนะครับครบพอดีนะฮะ5เมืองโอเคครับก็วันนี้มีประมาณนี้นะครับสำหรับตัวของจุดเก็บการ์ดนะครับเก็บกล่องทองนะครับเมือง Wonderland หรือสวนสนุกนั่นเองนะครับ ก็อย่าลืมกด Like กดติดตามกด Subscribe กันด้วยรายการหนึ่งครับวันนี้ผม sukieman ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ